สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อ ก็ยังอยู่ที่เที่ยงนาคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็สิไปเบิ่งโต่งเพราะว่าพ่อเพิ่นก็ไปบ้านเช้าจ้อยกับแม่เพิ่นบ่ทันมาแล้วข่อยก็ลืมถามเพิ่นว่าเพิ่นได้ใส่โต่งไว้หรือบ่เนาะเพราะว่าเพิ่นก็ตกหนักเมื่อคืนนี่ก็เนาะมื้อเช้านี่ก็บ่ทันได้ไปเบิ่งพี่น้องก็สิไปเบิ่งตอนนี้แหละเพื่อว่ายันขี้เหงื่อเข้าแล้วก็กระปูเข้าเนาะ ยันแบบว่ามันขาดนะพี่น้องมันเต็มแล้วมันสิขาดนะเนาะมันสิเฮ็ดให้ตุ่งเสียหายให้เลยแต่ถ้าปลาฮะคือสิบ่มีหลายดอกพี่น้องเพราะว่าช่วงอันพ้นบ่ตกหันมันก็ขอนเบิดหั้นแหละมันก็เลยบ่ค่อยมีปลาลงอย่างมีก็บ่เกินสองโตดอกเนาะแต่ก็ไปเบิ่งก่อนพี่น้องว่าท่านมั่นใจว่าเพิ่นได้ใส่ไว้หรือบ่เนาะ ไอ้บักมุมเอ๋ย <laughs> อิงคัก บ่มีแฮงนั่งบ่ โอ้ยเฮ็ดให้ข่อยอยากหัวอีกเลยไอ้บักมุมมุม มุม เอิ้นบ่หันเด้อ มุมขนมมุมขนมขนมขนม ว้า ก่อนจะไปเบิ่งบ่จอดเด้อเบิ่งมุมก่อนบ่มุมอย่ามาตัวนะบ่มุมบ่ อย่ามาตัวว่าขนมกินขนมเลยไวขนาดเลย ข่อยก็มาแต่หาบน้ำเนาะนี่ดิ น้ำก็ ตารางก็เปียกเปียกฝนตก ทุกมื้อทุกมื้อตกหนักอะไรเมื่อคืนนี่ก็มาแต่หาบน้ำมาไว้ใส่ ฝนตกหนักน้ำมันก็สงสัยอันขี้ดินมันลุลงไปน้ำมันก็สิขุ่นๆแล้วก็มีดินในทั้งพื้นเนาะ บักเกอร์ก็นอนอยู่เปียกๆกระบอกกระบาบก็ได้ บักโลโลก็พอบักโลโล นี่เด้ โล เด้อ ไผก็มอดเบิดฝนสาดใส่เนาะ เบิ่งตารางพี่น้อง เปียกเบิดฝนพระนะกระสอบถ่านกับพื้นเนาะ ไก่นะคังว่ามันลงเขาหมวก <laughs> หมวกกันน็อก ยังไม่ได้เก็บมาละ พ่อแล้วก็ยังครัวพี่น้องเอ้ยพักเรื่องเศร้าแป๊บหนึ่งเนาะ แต่ก็มาหัวควันเรื่องอันนี้ก่อน เบิ่งแน่นี่ หมวกกันน็อกเพิ่นเกือกขี้ต้มอยู่ คอยมาแต่ตักน้ำคอยว่าอ้าวคือมีกลิ่นน้ำมันคิวน้ำมันเนาะ ก็มาปรุงหาบน้ำแนมไปเบิ่งมันหลุดล่มปะง่างล่มปัดล่มใส่ไม้อันนี้ อเดบนมันล่มเป็นคุมมันดินมันบวมเนาะเพราะว่าจอดไว้ตั้งแต่วานนี่เมื่อคืนนี่ฝนก็ตกมาใส่มันก็เลยล่ม ไปเบิ่งกันมีหยังเสียหาย ยังมีกลิ่นคิวน้ำมันอยู่เลย คิวอู้อู้อู้น้ำมันมันออกมาบ่ ฮะ อืมกระจกหมุนหมดเลย มันแตกข้างเดียวนี่บ่แว่นมัน จะไปจับจะบ่เห็นแล้วมันบาดมือจะบอก โอ้ระวังมันน่วง กระจกแตกไปเนาะพี่น้อง ว่าข้างนี่ข้างมันลง แล้วเบาจอนเพิ่นไปจับยกรถขึ้นมาแล้วเพิ่น มือไปถือกบาดมือเพิ่นเบิดเลย ใกล้หันบ่ได้เป็นหยังติซะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ข้างนั้นมันแตก
อืม แล้วก็จบครั้งเดียวมาเลย
อันนี้กบเก็บมันบ่ได้เป็นหยังบ่ เบิ่งได้พี่น้องสภาพรถ ดีนะมันบ่แตกเนาะอันข้างนี้ลงเนาะข้างนี้แหละทับใส่ไม้มันยังซั่นนี่คือมัน มันยังซั่นนี่
อืม
รถก็มีแต่ขี้ตมพี่น้องเอ้ยเบิ่งทางมานานี่ ล่มเพียงหน้าแข้งขี้ตมมึนๆแดงๆอันนี้เนาะ บักโดก็มาเบิ่งบ่ลูกตื่นนอนเลย โดตื่นแล้วได้ว่ะ
โอ้ยางก็อ่อน
มีแต่ขี้ตม หั่นกระจกออกข้างนึง เจ้าสิจอดไว้ใส่บัดนี้จอดไว้นี่ เมื่อคืนนี่แฟดมันค่ำเลยตอนแรงว่านนี่ก็เอาเข้าตารางมาเนาะ บัดนี้ก็สิลงไปเบิ่งพี่น้อง ข่อยก็บ่ได้ถามพ่อเขาเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นใส่โต่งไว้บ่ว่าฝนก็ตกหนัก ยันขี้เหงื่อยันกระปูยันอิหยังมันลงไปเต็มอยู่ในโต่งยันมันโต่งขาดนะพี่น้องเอ้ยถ้าปลาค่ะบ่มีดอกเพราะว่าปลามันก็ขอนเบิดตั้งแต่อันช่วงฝนบ่ตกวังหันนั่นแหละช่วงมันแดดเป็นเดือนนั่นแหละมันก็เลยบ่มีปลาลงเนาะขยังมีก็บ่เกิน สองสาม โตนะพี่น้อง พ่อเพิ่นก็ยามตั้งแต่ตอนเพิ่นยังบ่ได้ไปบ้านน้องแวงบ่ได้ไปบ้านสาวจ้อยเนาะตอนนี้เพิ่นไปก็บ่ทันมาอยู่ข่อยก็บ่ได้ถามเพิ่นว่า เพิ่นได้ใส่โต่งไว้หรือบ่สิพากันไปเบิ่งกับบ่าวจอนพอดีเนาะบ่อนเพิ่นใส่ไว้พู้นแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กำลังไปเบิ่งเนาะยันว่าเราใส่ไว้นะ บ่ได้มีปลาดอกแต่ว่าไปเอาขี้เหงื่อขี้ยุกมันออกแหละ อือข้าวนี่ก็พอเกี่ยวเลยได้นี่ พอเกี่ยวแล้วแต่ว่าอัน มือใดฝนบ่ตกนี่แดดคักๆนี่เราเกี่ยวแล้วนี่ ช่วงนี้ฝนก็ตกคู่มือยังเกี่ยวบ่ได้เนาะ จะได้มันสุกคักๆแล้วมันล้มหักเบิดเนาะ ทำนี่แหละพอเกี่ยว แต่ว่าบางดอนก็ยังเขียวอยู่เนาะ
เกี่ยวซุมนี้แล้วเอาเอามาปลูกเลยครับ
อืม โอ้ เกี่ยวแล้วบัดนี้ตัวมันเหลืองก็ลายเติบได้ แม่นน้อยๆผู้ทั้งกกคามผู้เหลืองก็มีผู้อยู่ภายหลุม กลางคืนแหละฝนตกเนาะกลางคืนกับตอนเช้า แต่พอกลางเว้นก็แดดร้อน น้ำขนาดแถวนาโน้นก็ยังเต็มอยู่น้ำแถวนี้แห้งบ่ให้เว้า บัดวังหันบ่ตกกะ หนึ่งเดือนฝนบ่ตกปลาก็เลยขอนน้ำบกเบิดเนาะ แต่พอบัดนี้มาตกจนจนกะ หน้าผู้อื่นปลาลงต้นลงดีเต็มอยู่ ลงตรงเต็มอยู่ แต่หน้าข่อย บัดฝนตกผัดบ่มีปลาลงเพราะว่า น้ำมันแห้งเบิดว่างั้น อันนี้เป็นข้าวกลางเนาะข้าวกลางบ่ทันได้สุกมันกำลังเริ่ม ใกล้สิออกเลยกำลังมานนะ อีกบ่เฮิงก็ออกห่วงมัน
เข้านี่ตั้งสูงเลยเนาะ
เออข้าวอันนี้มันสูงได้ สูงแล้วก็เม็ดยาวๆหอมๆอ่อนๆข้าวนี่ฮะ ถ้าข้าวดอเฮานี่สิแบบ
หาเงิน
บ่ปานใดถ้าข้าวแบบข้าวกลางแล้วก็ข้าวงันนี่มันสิ หอมสิอ่อน แล้วใส่บ่ เหยื่อเต็มอะหยะอยู่บ่จักบ่ได้มาเบิ่งเมื่อคืนนี่ฝนก็ตกแฮง ยกขึ้นไปพังนั่น ปลาเขามัน
โอ้ปลาขอถึงขึ้น
มันตายไปเนาะ
อ๋อ
กระปูกัดไปจัก ว่าแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี่พู เฮาก็บ่ได้มาเบิ่ง ตกได้มุมตกเหวได้ลูก พ่อเพิ่นก็ใส่ไว้อยู่เนาะ
เขียวก็เน่าเอาทางมั้ย
แต่ว่ากระปูบ่ค่อยมีเนาะมื้อนี้
โอ้ยเป็นหนาวจังเลย
จักละผูกแล้วนะ มีแต่กระปูเนาะ สงสัยมันถึกตั้งแต่เมื่อคืนนี่ตอนฝนตกพู้จัก กระปูก็มีแต่กล้ามใหญ่ๆ เออปูลายโตลีนี่ ว่าบ่มีมันก็มีอยู่ สงสัยโตอยู่ในหนองอันนี้เนาะคันโตแถวไหนาน่ะมัน ขอนเบิดตั้งแต่วังหันอืมปูหนีบ ปูหนีบปลายังติดมืออยู่เลยติดง่ามอยู่เลยนะ มันกินเนาะกระปูกินกับปานนั้น แล้วก็ปลาก็ถ้ามันลงโต่งเราบ่มาเอาจักเทื่อก็ น้ำถังน้ำหยังมันแล้วก็บ่จักขี้เหงื่อบ่จักหยังแล้วก็มันก็ตายเนาะ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง มันก็ทันบ่ได้มินดอกแต่ว่า มันตายเลยเนาะ ก็เอาไปเฮ็ดปลาแดกก็ได้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ หลังจากยามโต่งแล้วก็สิ เก็บผักขะแยงเนาะพี่น้อง ไป กินส้มมะขามนั่นแหละ เพราะมื้อนี้ก็คิดอยากส้ม ก็ไปพอดีก็ให้บ่าวจอนเพิ่นขึ้นเอามะขามไปกินส้มเนาะ
เอาใส่ต้มกบต้มปลาเด้
ป่า สะอ่อนได้ดีเนาะ ป่าผักขะแยงเลยเด้ ข้าวก็สูงสูงท่วมฮอดหัวพู้นแหล้ว ท่วมฮอดหัวข่อยผู้ข่อยยืน สูงเลย อุ้มมาเด้ออุ้ม บักมุมซื้อเพิ่น <laughs> มักเอิ้นบักอุ้ม มักหยอกมัน มาไหม ให้บ่าวจอนบันเด็ดเนาะ กระบงเอ้ยเป็นตาย้านเลย อุ้ยมันเต้นไปคาบคอจังเลย ได้ผักกระแยงแล้วก็จะไปขึ้นมะขามต่อพี่น้องที่กกมะขาม นี่เด่นเนาะ งานเด้อมุมปะ บ่จอนเพิ่นขึ้นกกมะขามเนาะ มะขามนี่ปกติมันก็เป็นมะขามหวานนั่นแหละก็บ่ถึงกับหวานแห้งแต่ก็บ่บ่แม่นมะขามส้มเนาะแต่ก็พากันเอามากินส้มพี่น้อง ระวังงามันหัก ระวังงามันหักเด้อคนน้ำหนักหลาย บ่ต้องเอาหลายเอาพอแบบส่ำใดส่ำหนึ่ง เพิ่นก็คิดยากมื้อนี้เนาะเพิ่นก็ได้ ข้อยน่ะ บางมื้อกินมักสมองมื้อกินมะขามเนาะ บ่าวจอนขึ้นง้อยงามงามเอ็น ได้มาแล้วพี่น้องมะขามหน่วยตึงๆเบ่งๆเนาะหน่วยกำลังเบ่งๆเลย กินคุยแจ่วปลาแดกกินกับผักขะแยงแซ่บๆเลยเนาะ นี่ผักขะแยงของเราก็ได้เมื่อจังสิล้างดีๆเนาะ ตอนนี้ก็เมื่อแล้วเนาะพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้กันเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดสั่นกระดิ่งให้เด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง